สวัสดีครับ อยู่กับผมที่เด็ดเซียมนะครับ เมื่อคืนเป็นไงกันบ้างนะครับ step 3เราแตกกันอีกแล้วในกลุ่ม VIP สำหรับเมื่อคืน step 3เมื่อคืนนะครับก็จะเป็นเรกาเนสที่รองไว้ราคาปอๆนะครับแล้วก็เป็นตัว VIP ของเราด้วยนะครับก็กินเต็มมาอีกแล้วเอ้ยกินครึ่งกันมาอีกแล้วสำหรับเมื่อคืน แล้วก็อีก 2 ตัวนะครับผมจัดไปที่บอลฟินแลนด์หมดเลยนะครับคู PS ราคาเสมอ แล้วก็ไซไนท์นะครับเราเล่นราคาต่อไปราคาเสมอก็กินเต็มเมื่อคืนนะครับ step 3แตกนะครับตัว VIP บวกกันติดๆอีกแล้วนะครับเมื่อคืนนะครับเดี๋ยวผมจะเอาผลงานขึ้นไปให้ดูสำหรับค่ำคืนนี้นะครับ3ตัวเหมือนเดิม ไม่ว่าวันนี้นะครับพรีเมียร์ลีกนะครับมี3คู่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับก็จะมี5คู่นะครับแต่ว่าเลเวอร์คูเซนได้แชมป์ไปแล้วส่วนมากคู่ใหญ่ๆเนี่ยเหมือนบาเยิร์นเจอยูเนียนเบอร์ลินนะครับผมว่าบาเยิร์นต้องเก็บแรงไว้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้องแข่งยูฟ่าอีกนะครับต้องปรับตัวนักเตะอีกนะครับถ้าเจ็บขึ้นมากันเรียบร้อยนะครับ สำหรับ 3 ตัวค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกนะครับจัดไปที่ FA คัพเลยรอบรองชนะเลิศแล้วนะครับแมนซีเจอกับเชลซีนะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับในนัดล่าสุดก็เสมอกันมา1-1นะครับในพรีเมียร์ลีกสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับของแมนซีนะครับในฤดูกาลนี้นะครับก็ชนะ 3 เกมนะครับเสมอ 2 นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับเรอัลมาดริดในยูฟ่านะครับทำให้ตกรอบมานะครับเรอัลมาดริดผ่านเข้ารอบไปได้นะครับด้วยการชนะจุดโทษนะครับฟอร์มทีมเยือนอย่างเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับถือว่าเริ่มทำผลงานได้ดีเลยสำหรับเชลซีนะครับชนะ 3 เกมนะครับเสมอ 2 นัดล่าสุดกดเอเวอร์ตันนะครับ6-0 ในบ้านนะครับแล้ววันนี้ต้องมาเจอแมนซีนะครับผมว่าวันนี้เนี่ยแมนซีเนี่ยเพิ่งอกหักจากการเข้ารอบยูฟ่านะครับแต่อย่างน้อยต้องถือแชมป์สักแชมป์ก่อนผมว่า FA คัพเนี่ยคือแชมป์ของเขาแล้วผมว่าวันนี้เนี่ยแมนซีเนี่ยราคาครึ่งควบลูกเนี่ยผมว่าไปได้อย่างแน่นอนตัวที่ 2สำหรับค่ำคืนนี้นะครับอาร์เซนอลนะครับเจอกับวูฟคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วนะครับส่วนมากนะครับก็เป็นฝั่งอาร์เซนอลนะครับที่เก็บชัยชนะมาได้ตลอดเลย 5 นัดล่าสุดนะครับก็จะเป็นฝั่งอาร์เซนอลนะครับเก็บชัยชนะมาถึง 5 นัดเลยนัดล่าสุดนะครับเล่นในบ้านก็กดมา2-1แต่ในฤดูกาลนี้เนี่ยวูฟเนี่ยค่อนข้างที่จะกลางเดือนเนี่ยค่อนข้างที่ผลงานออกจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ในสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับเขาแพ้ไปถึง 3 เกมนะครับเสมอ 2นะครับนัดล่าสุดก็เสมอกับนอตติงแฮมนะครับ2-2 ฟอร์มทีมเยือนอย่างอาร์เซนอลนะครับก็นัดล่าสุดนะครับในพรีเมียร์ลีกก็อกหักกันมาอีกแล้วนะครับเสียได้นะครับแทนที่จะได้ขึ้นไปเป็นหัวตารางนะครับไปแพ้แอสตันวิลล่าในบ้านนะครับ2-0แล้วก็ไปแพ้ยูฟ่าอีกโอ้โหเสียใจเข้าไปอีกนะครับสำหรับอาร์เซนอลนะครับทำให้ไม่ได้ผ่านไปเข้ารอบเล่นถือว่าวันนี้เนี่ยเขาอกหักมาแล้วนะครับต้องเอาพรีเมียร์ลีกให้ได้ต้องเอาพรีเมียร์ลีกให้ได้นะครับแล้ว rate ราคามันเปิดมาที่อาร์เซนอลต่อราคาลูกครึ่งผมมองว่าวันนี้เนี่ยน่าจะชนะวูฟไม่ขาดอย่างแน่นอนเพราะว่าวูฟเนี่ยเขาได้พักมาเต็มที่อยู่แล้วนะครับส่วนอาร์เซนอลเนี่ยต้องยูฟ่าบ้างนะครับแล้วยูฟ่าเนี่ยตัวนักเตะหลักๆนะครับเจ็บนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมมองว่าวูฟเนี่ยน่าจะยันอยู่อาร์เซนอลน่าจะชนะแค่ลูกเดียว คู่ที่ 3สำหรับคืนนี้เชฟฟิลด์นะครับเจอกับเบอร์ลี่นะครับคู่นี้เคยเจอกันมาแล้วในนัดล่าสุดก็จะเป็นฝั่งเบอร์ลี่ที่เก็บชัยชนะมาได้นะครับ5-0 สถิติ 5 นัดล่าสุดที่เคยเจอกันนะครับก็จะเป็นฝั่งเบอร์ลี่นะครับที่เก็บชัยชนะไปถึง 3 เกมนะครับแล้วก็เชฟฟิลด์เก็บไป 2 เกมนะครับสถิติ 5 นัดล่าสุดนะครับของเชฟฟิลด์ในฤดูกาลนี้นะครับยังไม่เห็นชัยชนะเลยเสมอ 3 เกมนะครับแล้วก็แพ้ไป 2 เกมนะครับนัดล่าสุดแพ้ให้กับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ2-0 สถิติ 5 นัดล่าสุดของฝั่งทีมเยือนอย่างเบอร์ลี่ในฤดูกาลนี้ชนะ1นะครับเสมอไปถึง 3 เกม แล้วก็แพ้ 1 เกม ถือว่าเป็นผลงานที่เริ่มจะกลับมาดีสักหน่อยของฝั่งเบอร์ลี่นะครับต้องหนีตกชั้นด้วยนะครับแล้ววันนี้เบอร์ลี่ต่อราคาเสมอ ผมมองว่าวันนี้เนี่ยเบอร์ลี่เนี่ยน่าจะดูดีกว่าเชฟฟิลด์อย่างแน่นอนสำหรับ 3 ตัวค่ำคืนนี้นะครับคู่แรกจัดไปที่แมนซีครึ่งครบลูก คู่ที่ 2 ลองไปที่วูฟราคาลูกครึ่ง คู่ที่3นะครับจัดไปที่เบอร์ลี่ราคาเสมอ ใครที่สนใจอยากเข้าครอบครัวเดียวกับเสี่ยนะครับก็ add ไลน์ที่เสี่ยคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสำหรับ 3 ตัวค่ำคืนนี้ขอฝากกันไว้ด้วยนะครับขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็กดติดตามช่องทีเด็ดเซียมด้วย แล้ววันนี้นะครับผมทีเด็ดเซียมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ